เฮ้ฮัชชานฤพลพรวีแสดงแล้วจ้า
มาเลยจ้ะแม่ตาหวาน
สวัสดีครับ
สุดยอดลิเกไทยแห่งจังหวัดสิงห์บุรีทีมงานการแสดงของพระเอกขวัญใจมหาชนนฤพลพรทวีมิติใหม่แห่งความสวยงามที่ได้ทีมการแสดงพระเอกขวัญใจมหาชนนฤพลพรทวีภูมิใจนำเสนอขอบคุณ
แสดงแล้วจ้า
ครอบครัวปราณีมีดตะวายคุณพี่มนัสจัดหาทีมงานการแสดงของเรามาทำการแสดงฝากไว้ด้วยจ้ะ
ใครเห็นแฟนผมบ้างตามนางมาตั้งหลายวัน
คิ้วต่อคอกลมผมสั้นเขาเป็นแฟนฉันเขาไม่ได้เป็นแฟนใคร
ตามนางมาถึงบางบัวทองผมเลยเดินท่องมาถึงบางเสาธง บางพลีบางลีบางปะกงผมเลยเดินตรงมาถึงบางไทรบางเขนบางเลนบางคลาตามหาแก้วตาไม่รู้ให้หน้าไปไหน ตามหาจนหน้าร้อนเผา
เอาละว่าตามหาจนหน้าร้อน
เลยแวะกินข้าวกันที่บางไทรใน
เฮ้ย ใครแฟนผมบ้างตามมาตั้งหลายวันคิ้วต่อคอกลมผมสั้นเขาเป็นแฟนฉันเขาไม่ได้เป็นแฟนใคร
บางบ่อเห็นแต่บ่อทางบางไม่พบหน้านางช้างวางหรือไทยบางซ้อนซ้อนนางหรือเปล่าไม่เคยมีข่าวแม่สาวแก้มใส บางเลนมีแต่เลนเต็มคลองเลยตามหาน้องถึงบางไทรไก่ตามนางถึงบางกระทุ่ม
เอาละว่าตามมาถึงบางกระทุ่ม
ไม่พบเนื้อนุ่มแสนจะกุมหัวใจ
เฮ้ย ใครแฟนผมบ้างตามมาตั้งหลายวันคิ้วต่อคอกลมผมสั้นเขาเป็นแฟนฉันเขาไม่ได้เป็นแฟนใคร
บางกอกเห็นคนหลอกกันทั้งบางไม่พบหน้านางช้างวางหรือไทยสาวสวยแฟนพี่ไม่มาไม่รู้การดาไปดูลิเกโรงไหน
โรงไหน
หมดเงินเลยต้องเดินกลับบ้าน
เอาละว่าหมดเงินเลยต้องเดินกลับบ้าน
ไม่พบแฟนฉันกำลังนั่งเลี้ยงควาย
ใครแฟนผมบ้างตามนามาตั้งหลายวันคิ้วต่อคอของผมสั้นเขาเป็นแฟนฉันเขาไม่ได้เป็นแฟนใคร
ฉันพามาลาอยู่ถ้าไม่ได้ดูจะบ่นเสียดาย
สุดยอดลิเกไทยแห่งจังหวัดสิงห์บุรีทีมงานการแสดงของพระเอกขวัญใจมหาชนนฤพลพรทวีครับเชิญศิลปินครับรับรางวัลจากเจ๊ปานีเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่คณะท่านเจ้าภาพมอบให้นะครับขอบคุณเจ๊ปราณีมีดตัดหวายขอบคุณคุณพี่มนัสนะครับเป็นเจ้าภาพติดต่อทีมงานการแสดงพระเอกนฤพลพรทวีมาทำการแสดงเราหวังว่าคงจะมีครั้งต่อๆไปที่ท่านเจ้าภาพจะติดต่อพวกเรามาทำการแสดงฝากทีมงานการแสดงของพระเอกขวัญใจมหาชนนฤพลพรทวีไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพระคุณท่านครับ
ขอบคุณคุณพี่ครับผมพี่สาวนะ
ปีพาด9คนนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับและเดี๋ยวช่วงนี้นะครับเราจะให้ศิลปินฝ่ายนางฝ่ายนายส่วนหนึ่งลงไปบอกบุญท่านผู้ชมนะครับบางท่านอาจจะใช้ถุงอาจจะใช้ไม้สวรรค์เพื่อความรวดเร็วในการแสดงนะครับและเดี๋ยวเรารับฟังเพลงเพราะๆจากพระเอกนฤพลพรทวีสัก 2-3 ผลงานเพลงนะครับบุญนี้บุญบันเทิงนะครับร่วมทำบุญทอดพระป่ากับเจ๊ปราณีมีดตัดหวายนะครับเพื่อ วัตถุประสงค์ตามที่ท่านเจ้าภาพได้แจ้งไว้ทางด้านหน้างานนะครับก็เรียนเชิญ ร่วมบุญนะครับไม้สวรรค์กับพระเอกนฤพล บุญนี้บุญ